ดูตำราตั้งตีห้าตีหกมันก็ยังสอบตกเป็นเพราะเหตุอะไร ดูตำราตั้งตีห้าตีหกมันก็ยังสอบตกเป็นเพราะเหตุอะไร ตอนเช้าเพื่อนเข้าห้องเรียนเราก็ภาคเพียรเข้าห้องเรียนจนได้ พออาจารย์ท่านเข้ามาสอนเราก็เริ่มนอนหลับไปฝันไป พอตอนสอบเราก็สอบหายห่วง พอตอนสอบเราก็สอบหายห่วงแต่ผลสอบมันร่วงลงไปได้ยังไง ดูตำราตั้งตีห้าตีหกมันก็ยังสอบตกเป็นเพราะเหตุอะไร ตอนสายย้ายเข้าห้องสมุด เราก็รีบรุดเข้าห้องสมุดเร็วไว เพื่อนอ่านหนังสือเราก็ถือขึ้นอ่านพอเพื่อนยืมกลับบ้านเราก็ยืมกลับไป พอตอนสอบเราก็สอบกับเขา พอตอนสอบเราก็สอบกับเขาแต่ผลสอบของเรามันร่วงได้ยังไง ดูตำราตั้งตีห้าตีหกมันก็ยังสอบตกเป็นเพราะเหตุอะไร ตอนบ่ายย้ายเข้าห้องบัญชีเราก็วิ่งรี่เข้าห้องบัญชีก่อนใคร ตำรับตำราถือมาเป็นหอบทั้งปัญหาถามตอบหอบมาสามปึกใหญ่ พอตอนเรียนเราก็เรียนเข้าท่า พอตอนเรียนเราก็เรียนเข้า
อันนี้อันนี้เต้นอย่างนี้หาพี่ขาวพี่ขาวหนีจ้า โอ้โหพัดลมหยุดปั่นเลยดูดิ เสียเสีย
มันยังไม่ได้เปิดค่ะพี่วี
เฮ้บอกคะแนนเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า